สวัสดีครับ กลับมาเจอกับกายอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ ห่างหายกันไปนานใน YouTube เลยนะครับ ประมาณปีกว่าได้นะครับ วันนี้เราก็ มาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ทำมานานนะครับ เนื่องจากว่าเหตุผลที่ไม่ได้ทำ YouTube ก็คือ1นะครับ ตอนนี้ อยู่ผมเรียนอยู่ปี 2 แล้ว นะครับ เนื้อหาอะไรมันก็จะเริ่มลึกขึ้นนะครับ เราก็ต้องอ่านหนังสือเรียนเยอะขึ้น นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ YouTube นะครับ อย่างที่2คือช่วงปิดเทอมเนี่ย ผมได้ไปทำงานพิเศษนะครับ งานพาร์ทไทม์เนี่ยแหละครับ หารายได้ช่วงปิดเทอมนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ แล้วก็อย่างที่3ก็คือว่า เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับนะ แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ อยู่ที่บ้านก็เบื่อเรียนออนไลน์ก็ <laughs> นะฮะ ก็นั่งอยู่แต่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ช่วงเทอมที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็อยู่เทอม2แล้ว ก็น่าจะเรียนออนไลน์ไปอยู่ มันก็แบบว่าไม่มีอะไรจะทำนะครับ คิดคอนเทนต์อะไรก็แบบว่า ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยก็จะพยายามแบบคิดคอนเทนต์ให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะเสนอคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เผื่อผมมีโอกาสผมจะได้ทำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่วันนี้ก็คือวันที่ 30 นะครับ 30 ธันวาแล้วนะครับ ปี 64 เนี่ยปลายปีเนี่ยช่วงเนี่ยก็คือ หลายคนก็กลับบ้านช่วงปีใหม่กันนะครับ ไปเฉลิมฉลองกันนะครับ ภายใต้แบบสถานการณ์โควิดนะครับ ในช่วงนี้คนก็ต้องแบบป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ เวลาจะไปไหนมาไหนนะฮะวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ไปที่อุบลราชธานีไปนั่งรถไฟกับต่างจังหวัดนะครับ ก็จะพาไปดูนะครับว่า นั่งรถไฟเนี่ยมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แล้ว วันนี้ผมได้นั่งรถไฟนะครับ จองตั๋วรถไฟคือชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 นะครับ จากกรุงเทพถึงอุบลมาดูกันซิว่าการนั่งรถไฟรอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หัวลำโพงแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นนิทรรศการนะฮะ เนี่ยนิทรรศการหัวลำโพง in your eye นะครับ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์หัวลำโพงนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ก็เป็น รูปภาพที่เกี่ยวกับสถานีรถไฟนะครับนี่ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ทุกภาพเลย นี่คือชื่อของสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ บางคนก็จะเรียกติดปากว่าหัวลำโพงแต่ที่จริงแล้วเนี่ยสถานีรถไฟแห่งนี้ชื่อว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ สถาปัตยกรรมนี่คือสวยมากนะฮะ ออกแบบตามศิลปะยุคเรเนซองส์นะครับ เป็นรูปโดม สวยงามครับ สวยงาม ตอนนี้ก็เป็นอีก ภาพด้านหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เป็นภาพสวยงามนะฮะรถไฟ สวยงามครับ ตรงข้างในนี้ครับจะเป็นหัวรถจักร รุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ หัวรถจักรไอน้ำนะครับนี่ คนเขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการนี้ด้วยนะฮะ เพิ่งเคยเห็นครับ แบบ ของจริง ก็ดูสวยดีนะครับ คลาสสิกมาก ข้างหลังนั้นน่าจะเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะฮะแต่น่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่า ครับ นะครับตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถไฟกันนะครับว่าตู้รถไฟของเราเนี่ยอยู่ที่คันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลัง เดินไปที่รถไฟนะครับตอนนี้ เสียงหัวรถจักรนะครับมันเลยดังไปนิดนึง นะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่นั่งเป็นยังไงบ้างครับ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ ข้างในของขบวนรถแล้วนะครับ ที่นั่งชั้น3ที่ผมนั่งนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเบาะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับรถไฟก็ เคลื่อนออกจากสถานีแล้วนะครับ ตรงเวลาพอดีครับ 6:42 น.นะครับช้าไป2 นาที ก็จะถึงที่ปลายทางอุบลราชธานีประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ มาดูกันว่าจะถึงตรงเวลาไหมฮะ
ความปลอดภัยของผู้โดยสาร กรุณาอย่าชะโงกเงื้อส่วนเหนือส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถกำลังวิ่ง
บรรยากาศในรถก็ประมาณนี้นะคนก็ พอมีบ้างนะครับ แต่ที่สถานีหัวลำโพงคนเดินทางช่วงปีใหม่ก็เยอะนะฮะ พ่อค้าก็ขายของ เดินขายของอยู่นะครับ นี่คือสถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ก็คือสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งทางรถไฟหลักของประเทศนะครับ แทนที่สถานี หัวลำโพงนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับมีสนามหญ้า มีทางวิ่งนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ มีทางรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง รถไฟทางไกล แล้วก็ในอนาคตก็จะมีรถไฟความเร็วสูงนะครับที่จะวิ่งอยู่บนชั้นบนสุดของอาคารหลังนี้นะครับ ดูกว้างขวางมากครับ ในอนาคตอาจจะได้ใช้กันนะครับเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดู เพื่อนๆทุกคนครับข้างหลังนี่ก็จะเป็น ตามไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่วิ่งจากสถานีบางซื่อรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะวิ่งอยู่ตรงทางนี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะวิ่งอยู่ทางยกระดับนะครับตอนนี้ก็ รถไฟฟ้าสายสีแดงก็สามารถวิ่งได้นะฮะ นี่คือภาพของเขื่อนลำตะคองนะน้ำเยอะมากเลยครับ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับฝั่งนู้น เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนช่วง หน้าร้อนนะผมเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย ก็จะไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้นะครับนี่คือแบบว่า ช่วง ยังมีน้ำอยู่ น้ำก็จะเยอะประมาณนี้ครับ และตอนนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ อากาศดีมากครับ น่าเล่นนะ สวยไหมครับ สวยมากๆเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลาเกือบ บ่ายสองครึ่ง แล้วนะครับก็ออกจากสถานีห้วยแถลงมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้รถไฟก็เลทล่าช้าประมาณเกือบชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านั่งรถไฟก็นั่งได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็พอนั่งสบายอยู่เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเหมือนสถานการณ์ปกตินะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยอากาศมันก็เริ่มร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าแดดมันส่องเนี้ย แดดมันส่องแต่มันเป็นแดดอ่อนๆครับผม นะ แล้วก็ลมตีเข้ามามันก็ไม่ได้เย็นเหมือนเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าก็ยังคือยังมีแดด ยังไม่ค่อยมีแดดนะครับ ลมก็เลยเย็นครับตอนนี้มีแดดแล้วลมก็เริ่ม อุ่นขึ้นแล้วก็อาจจะแบบว่าแอบร้อนนิดนึง นะครับแอบร้อนนะครับ ช่วง บ่ายสองครึ่ง เนี่ยผมจะมีเรียนออนไลน์นะครับเราก็เดี๋ยวผมจะเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ บ่ายสองครึ่ง บนรถไฟชั้น3ครั้งแรกเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะดูกันครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับผมเรียนออนไลน์จบพอดีแล้วก็รถไฟก็ออกจากสถานี สุรินทร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะง่วงนะครับผมขอไปงีบสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายวิวให้ดูใหม่ครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบ 5:30 แล้วนะครับ 5:30 ตอนเย็นนะฮะ รถก็ออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับ ก็จะช้ากว่ากำหนดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ก็เป็นช่วงเย็นนะครับของ ที่ศรีสะเกษนะฮะเนี่ยรถกำลังวิ่งออกครับทุกคน นะ ส่วนใกล้ๆนี้ก็จะเป็นตลาดนะฮะ ตลาดของ คนในเมืองศรีสะเกษนะฮะคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันตอนเย็นนะครับของก็มีเยอะนะฮะ เดี๋ยว ดูนะครับว่าจะใกล้จะถึงอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวจะ เก็บภาพให้ดูครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะ พักผ่อนนะครับ เพราะว่าเดินทางมาทั้งวันนะครับ ก็วันเนี้ยก็เราก็เริ่มเดินทางนะครับ ตั้งแต่ตื่นตอนเช้าตีสี่ นะครับ ตื่นตีสี่แล้วก็ออกจากเดินทางในตี 5:30นะครับ ไปถึงหัวลำโพง6 โมง นะครับ รถออก6:40แล้วก็เดินทางไปจนถึงที่อุบลราชธานีเนี่ย6:30 นาทีนะครับ ก็เลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาถึงที่ บ้านที่จังหวัดอุบลเนี่ยก็ประมาณทุ่มกับ2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำทำอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะ พักผ่อนนะครับ สำหรับใครที่ กำลังจะเดินทาง นะครับกับภูมิลำเนากลับไปเยี่ยมญาติหรือไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ในช่วงปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ใส่แมสตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ แล้วถ้า คลิปหน้ามีคลิปอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ